ร่วมสัมผัสไอทะเล วิถีบางเสร่ ชุมชนเก่าส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวิถีถิ่น วิถีชุมชน นายภัครธรณ์ เทียนไชยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี มอบหมายให้ว่าที่พันตรี ชาติชายศรีโพอ่อน นายอำเภอสัตหีบ เป็นผู้แทนมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานถนนสายวัฒนธรรม สัมผัสไอทะเล วิถีบางเสร่ที่ชุมชนเก่าภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวิถีถิ่น วิถีชุมชนครั้งที่หนึ่ง โดยวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ชุมชนเก่าบ้านบางเสร่หมู่ที่สี่ ตำบลบางเสร่ โดยมีวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น ชุมชน และแขกผู้มีเกียรติร่วมให้การต้อนรับ และร่วมในพิธีอย่างคับคั่ง นางสุภาวีบำรุงศักดิ์วัฒนธรรมจังหวัดชลบุรีได้กล่าวรายงานถึงความเป็นมาว่า ด้วยกระทรวงวัฒนธรรมได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการท่องเที่ยวในพื้นที่พัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพทางด้านการท่องเที่ยวที่สำคัญจำนวนมาก และมีความหลากหลายของแหล่งท่องเที่ยว อาทิ แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวเชิงนันทนาการ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรรมและการท่องเที่ยวเชิงธุรกิจ โดยจังหวัดชลบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มภาคตะวันออก และเป็นจังหวัดที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก กระทรวงวัฒนธรรมจึงได้จัดสรรงบประมาณให้จังหวัดชลบุรีดำเนินโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวิถีถิ่น วิถีชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและชุมชน และรองรับการขยายตัวของพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี ในพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชลบุรีและภาคตะวันออก โดยได้มีการกำหนดการจัดกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมภายใต้โครงการดังกล่าวจำนวนสามแห่งได้แก่ แห่งแรก ถนนสายวัฒนธรรมตลาดน้ำห้วยสุครีบ วิถีประมงบางพระ บ้านตลาดล่าง ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ที่ได้จัดงานเสร็จสิ้นไปแล้ว ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ รเก้า ชายทะเลบางพระ เทศบาลตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา โครงการที่สองเป็นโครงการถนนสายวัฒนธรรมสัมผัสไอทะเล วิถีบางเสร่ที่ชุมชนเก่าบ้านบางเสร่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ เมษายน ถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม และโครงการที่สามได้แก่โครงการถนนสายวัฒนธรรมหอมไอดิน วิถีถิ่นบ้านหนองพลับ จัดที่ตำบลตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี และในวันนี้เป็นการจัดงานถนนสายวัฒนธรรมสัมผัสไอทะเลวิถีบางเสร่ที่ชุมชนเก่าบ้านบางเสร่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบซึ่งภายในงานประกอบด้วยการแข่งขันตกปลาเห็ดโคนการแสดงศิลปวัฒนธรรมการจำหน่ายและการสาธิตผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมและการขายของในชุมชนท้องถิ่นบางเสร่ตลอดจนกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย โดยว่าที่พันตรีชาติชายศรีโพอ่อนในอำเภอสัตหีบได้กล่าวว่าจังหวัดชลบุรีเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพการท่องเที่ยวที่หลากหลายทั้งการท่องเที่ยวชายทะเลการท่องเที่ยวเชิงนิเวศการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวเชิงชุมชนนับว่าเป็นสถานที่รองรับการท่องเที่ยวในเขตเศรษฐกิจพิเศษ ภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี การจัดงานถนนสายวัฒนธรรมในครั้งนี้จึงทำให้เกิดการพัฒนาศักยภาพแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชลบุรีให้มีความพร้อมในการรองรับและดึงดูดความสนใจในการเข้ามาท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวโดยใช้พื้นที่ตำบลบางเสร่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพในการรองรับการท่องเที่ยวในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทางทะเลทรัพยากรบุคคลและทุนทางวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนซึ่งนำมาประสานให้เกิดความรักความสมัครสมานสามัคคีรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อให้นักท่องเที่ยวในพื้นที่และต่างพื้นที่ได้เข้ามาสัมผัสเสน่ห์อีกมุมหนึ่งของจังหวัดชลบุรีในโอกาสเดียวกันนี้ด้วย พร้อมกับขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวบางเสร่และผู้มีส่วนร่วมมือร่วมใจในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งจะเป็นการพัฒนาต่อยอดเศรษฐกิจชุมชนเพื่อสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนด้วยมิติทางวัฒนธรรมได้อย่างยั่งยืนต่อไป News24 นิราชทิพย์ศรี รายงาน